มาจากทิศเหนือนะครับ แนะนำทางไปบ้านท่านอาจารย์จากแยกนาน้อยประมาณ 12 กิโลนะครับ เส้น 331 เลี้ยวซ้ายเข้าตรงป้ายวัดหินดาดตรงแยกตรงนี้ตรงศาลาริมทางตรงนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอวัดห้วยภูอยู่ซ้ายมือนะครับ วัดห้วยภูอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงไปถึงสี่แยก ตรงนี้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแยกนี้นะครับ แล้วไปอีกนิดหน่อยเลี้ยวซ้ายตรงป้ายวัดหินดาดนะครับ ตรงนี้ตรงป้ายวัดหินดาดนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอป่ายางไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จแล้ววัดหินดาดอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยวัดหินดาดไป ตรงนี้เป็นวัดหินดาดนะครับ เลยวัดหินดาดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วจะไปเจอสามแยกง่ามมะขามนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าแยกตรงนี้เลยนะครับ ใกล้จะถึงบ้านอาจารย์แล้วนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆถึงแยกนี้เตรียมเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเข้าบ้านอาจารย์
เข้าบ้านท่านอาจารย์นะครับ เข้าซอยแยกบ้านท่านอาจารย์นะครับ เตรียมเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนิดหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้เป็นบ้านน้าบ้านแม่ท่านอาจารย์นะครับ ตรงนี้เลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ เลี้ยวเข้าซอยนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ซอยเล็กนี้นะครับ ไปซอยหลังสวนหลังบ้านนะท่านอาจารย์นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ
ของท่านอาจารย์
เตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสวนหลังบ้าน
แล้วก็ถึงบ้านท่าน
บ้านนาท่านอาจารย์นะครับ
เลี้ยวหาที่จอดรถที่ว่างๆได้ตามสบายตามสะดวกนะครับ
อยากจะแนะนำการใช้ห้องน้ำณสถานที่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าการใช้ห้องน้ำในสถานที่นี้เป็นสถานที่ผู้ปฏิบัติ เราไม่อยากจะทิ้งภาระไว้ให้เป็นภาระของผู้ปฏิบัติกลัวจะเกิดกรรมกับผู้ที่มาให้ท่านช่วยนะครับ ให้ระวังการใช้ให้ล้างให้สะอาดนะครับ ห้องน้ำห้องแรก มันไม่ค่อยดีพยายามล้างให้ลงนะครับ
การเข้าสำนักอาจารย์
ให้ไปถึงบ้านท่านสักประมาณสัก 10 โมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าจะเป็นเวลาช่วงปฏิบัติของท่าน ก่อนเริ่มการช่วยท่านจะให้คนที่มาครั้งแรกที่ยังไม่เคยมากรวดน้ำรวมบุญรวมกุศลก่อนโดยให้ลูกศิษย์นำพานำว่า รวมบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน ขณะท่านกำลังช่วยให้ปิดโทรศัพท์หรือห้ามพูดเสียงดังห้ามรบกวนการช่วย และรบกวนผู้อื่นขณะที่ท่านกำลังช่วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ให้ท่านช่วยให้ออกมาจากบริเวณที่ท่านช่วยก่อนนะครับ เพราะว่าจะไม่เป็นการรบกวน ในพลังในการช่วยของท่าน หลังจากท่านช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญ ให้เจ้ากรรมนายเวรอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนกลับนะครับ ระวังเสียงโทรศัพท์ระหว่างการพูดเสียงดังขณะที่ท่านกำลังทำการช่วย ไม่อยากให้เกิดกรรมกับบุคคลใด ๆ ที่เข้ามาให้ท่านช่วย อยากให้ทุกคนแข็งแรงดีขึ้น หายจากโรคจากภัยที่เป็นอยู่ในที่สุด สวัสดีครับ